สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเสียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ มีข้อความดีๆ มอบให้กับคนมีความรักนะ เนื่องจากใกล้เทศกาลวันวาเลนไทน์แล้ว กับชื่อตอนแคปชั่นคู่รัก รักนะจุ๊บจุ๊บ ยินดีด้วยนะคะ กับคนมีคู่หรือมีคนรู้ใจข้างกายแล้ว ช่วงนี้ก็เทศกาลวันวาเลนไทน์อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเตรียมของขวัญหรือดอกไม้เซอร์ไพรส์กันหรือยังเอ่ยจริงๆเรามีแคปชั่นหวานๆแคปชั่นคู่รักส่งให้แฟนก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งเลยนะคะ ที่เลิศไม่เบา วันนี้เราลองมาฟังกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ น่ารักแบบคุณ มีนามสกุลใช้หรือยังเอ่ย ดอกไม้มีให้วันวาเลนไทน์แต่หัวใจมีให้เธอทุกวัน รีบจีบก่อนหมดวาเลนไทน์แม่เราพร้อมเป็นยายมากๆค่ะ ไม่อยากได้ดอกไม้ทุกปี แต่อยากได้รักดีๆ ตลอดกาล ไม่อยากอยู่ในสตอรี่ อยากอยู่ในใจพี่มากกว่า วาเลนไทน์มีแค่วันเดียว แต่รักเธอคนเดียวมีทุกวัน มีใจก็ทักมา 14 กุมภาจะได้กุมมือกัน เดือนที่สองเรียกว่ากุมภาแต่ถ้ามองสบตาเรียกว่ามีใจ ขับรถไปซื้อดอกกุหลาบไม่ไหว เพราะหัวใจมันหลงเธอ ถ้ากุมภาพันธ์ไม่รู้จะกุมมือใคร กุมมือเราไงจะยื่นให้เลย น่ารักแบบคุณมีคนขอใช้นามสกุลหรือยัง มีแฟนต้องอดทน แต่ถ้ามีคนหล่อเดินมาชน อุ๊ย ชื่ออะไรนะ ดอกกุหลาบมีให้กันปีละครั้ง แต่เขารักตัวเองจัง มีให้กันตลอดไป จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นคู่รัก รักนะจุ๊บจุ๊บเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้ก็ขอให้คู่รักทุกคู่มีความสุขมากๆนะคะหมั่นยิ้มให้กันบ่อยๆ จับมือกันนอนกอดกันให้หวานชื่นเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆ ได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ LINE แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน QR code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อความดีๆวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ